ท่านทราบไหมครับว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสได้ออกผลงานวิจัยมาว่าคนไทยมีปัญหาสุขภาพจิตถึง สิบสามจุดสี่ ล้านคน เมื่อเทียบเป็นสัดส่วนครับก็คือ หนึ่งต่อห้า นั่นหมายความว่าทุกๆห้าคนจะมีคนไทยหนึ่งคนที่เคยมีปัญหาสุขภาพจิตมาก่อน วันนี้เราต้องช่วยแก้ปัญหานี้ในระดับสังคมแน่นอนครับเราต้องลงไปแก้ในถึงระดับมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ในโรงเรียนผมนะครับได้มีประสบการณ์ในช่วยเด็กแก้ปัญหานี้ด้วยการจัดค่ายคิดบวกซึ่งเราจัดมาแล้วนะครับสามสิบหกรุ่นเด็กที่เข้าค่ายนี้มากกว่า สองพัน คนและ วันนี้ครับผมก็ได้ไปจัดให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาวิศวกรรมโยธา ลองไปฟังนะครับว่าน้องๆเข้าค่ายนี้นะครับ เขาเห็นอะไรบ้าง
สิ่งที่ได้รับวันนี้คือกิจกรรมสนุกๆค่ะแล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้กับ mindset ไปใช้ในชีวิตประจำวันเวลาที่ อาจจะเจอเรื่องแย่ๆก็ทำให้คิดบวกขึ้นได้ค่ะ
ประทับใจเรื่องที่อาจารย์สอนได้สนุกมากครับ มีกิจกรรมให้ทำตลอด ไม่น่าเบื่อ
สามารถจัดลำดับความคิดได้ว่าเราควรคิดแบบไหนก่อนหรือถ้ามันมีความคิดแย่ๆเราสามารถจะจัดการกับความคิดนั้นได้อย่างไร
เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดจากเชิงลบหรือว่าคิดอะไรไม่ดีกลายเป็นดีขึ้นนะคะค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่ามี ปัญหาอื่นๆนะคะ
สามารถมองโลกในในแง่บวกได้ครับแล้วก็สามารถปรับปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นมันทำให้เราได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ไปในทางที่บวกมากขึ้นเพราะว่าการได้เปลี่ยนความคิดเนี่ยมันส่งผลกับตัวเองด้วยแล้วก็ส่งผลกับคนอื่นด้วย
สำหรับการอบรมครั้งนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับที่จะเข้าร่วมอบรมก็คืออยากเชิญชวนให้มาเข้าร่วมเพราะว่าจะได้ปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ
สามคำที่จะให้คือเก่งมากๆค่ะ
โคตรจะมัน
ฉันโชคดีครับ สุดยอดมาก
คิดได้ดีครับ
สดชื่นมากครับ
ในค่ายเองนะครับเราได้อบรมให้น้องๆได้เห็นวิธีการคิดบวกมองโลกในแง่ดีเช่นเวลาเกรดไม่ดีเวลาที่โดนบูลลี่หรือแม้แต่เวลาที่แฟนบอกเลิกหรือแม้แต่การเงินเนี่ยมันไม่ลงตัวเราจะสอนให้เด็กคิดบวกพอเด็กคิดบวกได้ปุ๊บความคิดเขาจะดีขึ้นมีความสุขขึ้นและเขาจะตัดสินใจในการแก้ปัญหาหลังจากนั้นได้ดีขึ้นวันนี้ครับเราต้องมาช่วยกันมากๆนะครับเพื่อเราป้องกันปัญหาไม่ให้เหมือนที่กราดยิงที่สยามพารากอนหรือแม้แต่เหตุที่นักเรียนนะครับทำร้ายคุณครูที่เป็นข่าว ดังที่ปรากฏในสื่อทั่วไปหรือแม้แต่นักเรียนที่ทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่นวันนี้เราสามารถจบปัญหานี้ได้ด้วยการจัดค่ายให้กับเด็กนะครับแล้ววันนี้นะครับถ้าท่านเป็นผู้ปกครองหรือเป็นคุณครูอาจารย์นะครับสามารถนะครับแนะนำให้โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยของท่านจัดอบรมแบบนี้ได้นะครับผมยินดีไปช่วยทั่วประเทศเลยแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมดรหนุ่ม HIGH เทน โค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายนิ้วมือ